จะดีขนาดไหน ถ้าเราสามารถย้อนอดีตมันๆ สนุกๆ ในสมัยเป็นนักเรียนได้ ชวนกันมาร่วมรำลึกอดีตที่คลึกครื้นแบบนี้กันเถอะค่ะ ขอเชิญศิษย์เก่าโรงเรียนบึงสามพันวิทยาคม ทุกรุ่น ทุกเพศ ทุกวัย มาร่วมแสดงมุทิตาจิตคารวะคณะครู และร่วมรำลึกความหลังสมัยที่คุณเป็นวัยรุ่น วัยเฮลวัยมัน
7 นาฬิกา รีบมาเล่าเรียน ใจยังหมุนเวียนถึงเรียนสับสน ชอบคิดกังวล
มาเมาส์มาเฮกัน ในงานครบรอบ
ไม่พ้นเรื่อง
35 ปี ศิษย์เก่าบวทุกรุ่น
นี่ไงเพื่อนเกลอ
ย้อนอดีตรำลึกความหลังดุจดังวันวาน
รูปเธอ
ในวันอาทิตย์ที่ 11 ธันวาคม 2554 ตั้งแต่ 6 โมงเย็นเป็นต้นไป ณ สนามโรงเรียนบึงสามพันวิทยาคม บ้านหลังเก่าของคุณไงคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 056-731263 วันอาทิตย์ที่ 11 ธันวาคม 2554 นี้ เรามีนัดกัน และอย่าลืมมาพบกันให้ได้นะคะ
นึกนึกแล้วเป็นไงนั่นไงเธอต้องมา นึกแล้วเป็นไงนั่นไงเธอต้องมา จะลืมฉันซะได้ลงคอก็ให้มันรู้ไป ทิ้งทิ้งกันลงก็ให้มันรู้ไป นี่แหละ คือเพื่อนเก่า จะทะเลาะกันมากี่ทีทุกคนยังดีต่อกัน